ถ้าเคยเล่น GTA V แล้วรู้สึกว่าเมืองมันคุ้นๆ แล้วก็ วันนี้จะพาไปดูว่าสถานที่ในเกมหลายจุด จริง ๆ แล้ว Rockstar เอามาจากที่ไหนบ้าง และบอกเลยว่าบางที่เหมือนจนคิดว่าเกมถ่ายมาจากของจริง
สถานที่แรก Vespucci Beach ที่นี่ได้แรงบันดาลใจจาก Venice Beach ของจริง ตั้งแต่ลานสเก็ตชายหาด คาเฟ่ริมทะเล ไปจนถึงบรรยากาศชิลๆทั้งหมด สถานที่ที่ 2 Galileo Observatory ตรงนี้คือ Griffith Observatory ของจริงใน LA เลย ทั้งทรงอาคารจุดชมดาวและวิวมุมสูงเหนือเมือง สถานที่ที่ 3 LS International Airport ได้แบบมาจาก LAX ใน LA เลย ตั้งแต่รันเวย์อาคารผู้โดยสารไปจนถึงสะพานเข้าเทอร์มินอล สถานที่ที่ 4 Downtown Los Angeles ต้นแบบคือ Downtown LA ตึกสูง ทางด่วนซ้อนๆ สะพาน คือยกสไตล์ LA มาใส่ในเกมแบบแทบทั้งเมือง สถานที่ที่ 5 Vinewood อันนี้ไม่ต้องเดาเลยเพราะมาจากฮอลลีวูดทั้งป้ายบนเขาและถนนที่เต็มไปด้วยสตูดิโอหนัง
นี่คือ 5 สถานที่จริงใน EP แรก ถ้าอยากเห็นอีก 5 สถานที่เด็ด ๆ ใน EP 2 คอมเมนต์คำว่าเอาต่อไว้ได้เลย เดี๋ยวจัดมาให้อีกแบบแน่น ๆ